สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้มี รถนะครับที่จะมารีวิวเพิ่มเติมหลังจากที่ได้เก็บงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจ อยากจะได้ KR คันนี้ กับ Victor คันนี้นะครับ วันนี้ผมมีราคาพิเศษให้เพื่อต้อนรับการเลือกตั้งเผื่อในวันพรุ่งนี้ใครไม่มีรถที่จะไปเลือกตั้ง เผื่อเอา2คันนี้ไปทันนะครับ เดี๋ยวผมขอมาเริ่มที่ KR เอา Victor ดีกว่า Victor คันนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผ่าเครื่องท่อนล่างเปิดฝั่งคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำใหม่ทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ใส่ระบบไฟ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รถต้องบอกว่าเป็นการขายตามสภาพนะครับ ก็ชุดสีไม่สวยหรอกแต่ผมว่า Victor มันเก็บงานง่าย เพราะว่าชุดสีมันน้อย หากใครที่ ต้องการอยากจะเอาไปบิ้วต่อก็เชิญเลยในราคา 28,000 บาท ย้ำ 28,000 บาท คือรถทำสีโครงมาแล้วนะครับ ทำสีโครงมาแล้ว พักเท้าทำมาแล้ว สวิงอาร์มดามทำสีมาแล้ว กระบอกโช้คหน้าทำสีมาแล้ว แผงคอทำสีมาแล้ว แฮนด์ทำสีมาแล้ว เหลือเพียงแค่ ชุดสี ซึ่งมีแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ เอาไปเก็บงานต่อแล้วก็ท่อไอเสียเท่านั้นเอง แข้งตัวฝาเนี่ยฝา ทั้งสองฝั่งเนี่ยทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสีที่ทำนะเป็นสีแลมโบนะครับ ก็สีที่เขากำลังฮิตกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Victor คันนี้ไล่เก็บไฟให้เรียบร้อยแล้ว สนใจสอบถามได้ นะครับ ก็ คันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 28,000 บาท เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหน่อย เครื่องเงียบมาก balancer ไม่มีดังเลย ไหนเช็คไฟหน่อย เดี๋ยวให้ช่างดูให้ใหม่ ไฟฝั่งซ้ายไม่ติดนะ ไฟฝั่งซ้ายไม่ติด ฝั่งขวาติด แต่เครื่องเงียบมาก เสียงเครื่องเงียบมากครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับก็อีกมีอีกก็คือยางมิชลินนะครับยางมิชลินล้อแม็กทำสีมาแล้วนะครับก็คือถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปบิ้วต่อ คือผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆแค่เอาไปทำชุดสีใหม่ก็สวยแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่นี่สวยเลยถ้าหากว่าราคานี้นะครับ สักประมาณวันจันทร์ยังไม่ไปเดี๋ยวผมจะจับบิ้วใหม่เลยแล้วก็ราคาก็ต้องขยับ เพิ่มเติมขึ้นไปหรือใครซื้อแล้วอยากจะให้ผมบิ้วให้ก็เชิญเลยนะครับจะใส่ล้อซี่จะใส่ท่อเลสอะไรยังไงก็ว่ากันมานะครับแล้วก็ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับวิกเตอร์คันนี้ ภาษีน่าจะเต็มนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอกสารครบภาษีน่าจะเต็ม ส่วน KR คันนี้แป๊บนึงนะพี่นะ ส่วน KR คันนี้นะครับก็ เก็บงานเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับไล่ระบบไฟใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ พิเศษเลยนะครับวันนี้ผมเปิดราคาพิเศษเลย 39,000 บาทสำหรับ KR ดำคันนี้ถามว่า 39,000 ได้อะไรบ้างก็มีปั๊ม Brembo นะครับ ปั๊ม Brembo ล้อ DID Japan นะครับแล้วก็เสื้อ 1779 หม้อน้ำมีเนียมคาบูเหลี่ยม ด้านบนเป็นปั๊มนิชินนะครับของแท้นะครับแล้วก็ท่อเลดปลายแดงบางทรายข้างหลังโลโก้ดำล้อ DID Japan โอ้คุ้มเลยราคา 39,000 บาทท่านใดที่สนใจทักได้เลยนะครับ วันนี้ผมเปิดราคาพิเศษจริงๆ ไฟหน้าไม่ติด ไฟเลี้ยว วิกเตอร์ฝั่งนี้ไม่ติด เดี๋ยว
อ๋อไม่ติดดิ
ไม่ ไฟนี้ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
หลอดขาดหรือเปล่าหรือสายหลุด ลองไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเช็คสายดูยังไงก็ก่อนที่จะส่งมอบเดี๋ยวผมเช็ค ความเรียบร้อยให้อีกทีนึงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็สดๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ KR ท้ายแบนคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะรถจดปีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็คือมันเป็นท้ายแบนก็จริงแต่ว่าเสื้อ 1779 มีระบบวาล์วมีระบบอะไรครบหมดนะครับท่านใดที่สนใจนะครับราคา 39,000 บาทนะครับทักมาได้แล้วก็วิกเตอร์คันนี้ 28,000 บาท ลดบิวมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะได้วิกเตอร์เครื่องดีๆเอาไปขี่คันนี้ผมแนะนำเลยอ่ะแล้วก็มี FC เอา VR มาขาย จอดอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ VR สวัสดีครับพี่ VR 150ฮะ
ถ่ายแต่รถก็พอนะ
<laughs> ไม่อยากออกสื่อ พอดีเลยครับกำลังรีวิวอยู่พอดีแล้วลูกค้าเอา VR มาให้ตีราคา แหมทำอะไรไปบ้างนี่ โอ้ ชุดสีสวยดี ล้อสวย มีตำหนิหน่อย ท่อไม่สวยก็เก็บงานเพิ่มเติมได้เดี๋ยว มาลองฟังราคากันหน่อยว่า จะ ปิดได้หรือไม่ได้นะครับ VR คันนี้ ถังรั่วแล้วเป็นตามดแล้ว <laughs> เป็นตามดแล้ว ไหนลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยดิ ช่างลาสตาร์ทให้ฟังหน่อย ชุดสีก็มีแตก มีแตก พอละ ท่อมันดัง มันไม่มีระบบวาล์ว อ่ะเดี๋ยวมาลองคุยรายละเอียดตัวนี้มัน VR แต่ว่าเขาใส่ท่อ TZ มา <laughs> VR ใส่ท่อ TZ ก็แต่งมาแล้วนะครับ ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ ฮะ อะไร <laughs> กลุ่มเขาบางคนเขาก็มีติดแบบนี้แหละ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว VR คันนี้เดี๋ยวขอคุยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ victor คันนี้รถบิวมาแล้วนะครับ โครงทำสีมาแล้ว กระบอกโช้ค สวิงอาร์ม พักเท้า แผงคอ ทำสีสวยมาก ทำสี powder coat มาแล้วนะครับ ราคา 28,000 บาท เอกสารครบ ภาษีน่าจะเต็มถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 28,000 ส่วน KR คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน พิเศษช่วงรับวันเลือกตั้งนะครับ 39,000 บาท ของแต่งล้นๆ แล้วของแท้ๆด้วย ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ใครที่สนใจทักมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
นาวแพงเกิน3ลูกก็พอแล้วมั้งมะนาว นาว8 บาทอ่ะ เอามา3 ลูก